นี่ทุกคน ท่านี้ นะครับ อ้าว เอาไปกันต่อทุกคนดูนะ คนต่างชาติหลงไหล ลงทุนเช่าชุดไทยเพื่อมาถ่ายรูปในวัด จ้า ไง ท่านี้เป็นไง สุดยอด ท่าที่สิบสาม เขาเรียกอะไรเนี่ย แก้ปวดขาปวดคอนี่ท่านี้นะปวดขาปวดคอ นี่ท่านี้ท่าอะไร ท่าแก้เสมหะในลำคอฮะดูว่าแก้เสมหะในลำคออ่ะไปต่อทุกคน นี่ล่ะ ท่าแก้ลม ปวดหัวศีรษะปวดหัว ปวดหัว โน่นล่ะท่าอะไรอ่ะ แก้เวียนศีรษะนะนี่ท่าแก้เวียนศีรษะ ระหว่างเดินรอบวัดนะ จะเจอภาพเขียน นกกระเรียน อืม ภาพเขียนสวยมากเลย เนาะ สวย ไม่ อันนี้ท่าอะไรไม่รู้แต่ไม่มีป้าย สวยดี